สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ชนาธิปกระหึ่มเอเชีย สูงสุดในย่านอาเซียน ชนาพาไทยติดท็อป 10 ชาตินักเตะที่แพงที่สุดในเอเชีย 10 อันดับทีมชาติในเอเชียที่มีมูลค่ารวมนักเตะมากที่สุด ทอรัลเอเชียฟุตบอลนะครับซึ่งเป็นสื่อกีฬาชื่อดังของฟุตบอลเอเชียได้ทำการจัดอันดับทีมชาติในทวีปเอเชียที่มีนักเตะมูลค่ารวมกันสูงสุดที่เรียกมาติดทีมชาติครั้งล่าสุดตามข้อมูลของเว็บไซต์ Transfer Market ซึ่งทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราติดโผ1ใน 10 ทีมที่มีมูลค่าเฉลี่ยนักเตะรวมกันมากที่สุดในเอเชีย จากฐานข้อมูลเว็บไซต์ Transfer Market เว็บเกี่ยวกับฟุตบอลที่น่าเชื่อถือได้จัดให้กับทีมชาติไทยอยู่อันดับที่ 10 โดยมีมูลค่ารวม 11.10 ล้านยูโร ของทีมที่มีมูลค่ารวมผู้เล่นมากที่สุดโดยนักเตะไทยที่มีมูลค่าสูงสุดณเวลานี้โดยชนาธิป สงกระสินมีมูลค่าค่าตัวอยู่ที่ 1.5 ล้านยูโรประมาณ 54 ล้านบาท ทั้งนี้ชาติอื่นๆในย่านอาเซียนของเรานะครับตาม Transfer Market เว็บมีการจัดอันดับดังนี้โดยทีมชาติเวียดนามอันดับที่ 21 มีมูลค่า 5.45 ล้านยูโร ทีมชาติอินโดนีเซียอันดับที่ 22 มี 5.28 ล้านยูโรและทีมชาติมาเลเซียอันดับที่ 23 มี 4.65 ล้านยูโรนะครับ เราไปดูนะครับทีมชาติที่มีนักเตะมีมูลค่ารวมกันทั้ง 10 อันดับในทวีปเอเชียมีดังต่อไปนี้ อันดับที่ 1 อิหร่าน มีมูลค่ารวมเฉลี่ย 76.60 ล้านยูโรอันดับที่ 2 ญี่ปุ่นมีมูลค่ารวมเฉลี่ย 74.55 ล้านยูโรอันดับที่ 3 เกาหลีใต้มีมูลค่ารวมเฉลี่ย 52.25 ล้านยูโรอันดับที่ 4 ออสเตรเลียมีมูลค่ารวมเฉลี่ย 35.85 ล้านยูโรอันดับที่ 5 อุซเบกิสถานมีมูลค่ารวมเฉลี่ย 30.25 ล้านยูโรอันดับที่ 6 จีนมีมูลค่ารวมเฉลี่ย 23.10 ล้านยูโร อันดับที่ 7 กาตาร์มีมูลค่ารวมเฉลี่ย 16.30 ล้านยูโรอันดับที่ 8 UAE มีมูลค่ารวมเฉลี่ย 13.13 ล้านยูโรอันดับที่ 9 อิรักมีมูลค่ารวมเฉลี่ย 12.30 ล้านยูโรและอันดับที่ 10 ไทยมีมูลค่ารวมเฉลี่ย 11.1 ล้านยูโร ทั้งนี้นะครับมูลค่าเฉลี่ยของทีมชาติเกาหลีใต้ข้างต้นยังไม่นับรวมซนเฮืองมินนะครับแข้งสตาร์ดังของท็อตแนมฮอตสเปอร์เข้าไปด้วยเนื่องจากเจ้าตัวไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติในเกมอุ่นเครื่องครั้งล่าสุดโดยทางด้านทีมชาติญี่ปุ่นก็ยังไม่นับรวมทาเคฮิโร่โทมิยาสุของอาร์เซนอลหลังเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บและถอนตัวจากทีมชาติไปนะครับโอ้โห เรียกได้ว่ากระหึ่มจริงๆนะฮะชนาทิพย์นะครับพาไทยเราติดท็อป 10 นะฮะเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะฮะ ก็เป็นอันดับที่ 1 ของย่านอาเซียนนะครับแต่ในระดับเอเชียเราอยู่อันดับที่ 10 นะครับ อันดับ ranking U23 ปีทีมชาติไทยของเรา ทีมชาติไทยชุด U23 ปีนะครับภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะเตรียมทำภารกิจสำคัญลุยศึกฟุตบอล AFC U23 ปีเอเชียคัพ 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานโดยทีมชาติไทยอยู่ร่วมกลุ่ม 4 ร่วมสายเวียดนามมาเลเซียและเกาหลีใต้และที่สำคัญทีมชาติไทย U23 ปีกำลังจะบินไปทำศึกดูไบคัพ 2022 ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไปเดือนมีนาคมนี้นะครับ อัปเดตอันดับ FIFA Ranking ล่าสุดของรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีซึ่งปรากฏว่าทีมชาติไทยของเรารั้งอันดับที่ 13 ของเอเชียโดยอันดับที่ 2 ของอาเซียน ส่วนอันดับ 1 เป็นของเกาหลีใต้คู่แข่งร่วมสายนะครับซึ่งตามมาด้วยอันดับที่ 2 อุซเบกิสถานอันดับที่ 3 กาตาร์ที่จะพบกับทีมชาติไทยในศึกดูไบคัพอันดับที่ 4 ญี่ปุ่นส่วนคู่ปรับสำคัญอยู่ร่วมกลุ่มไทยอย่างเวียดนามรั้งอันดับที่ 8 ของเอเชียนะครับ เราก็ยังเป็นรองเวียดนามอยู่นะครับในศึก U23 ปีนะครับโดย ranking เราเป็นรองนิดหนึ่งนะฮะ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามหลังสลับกับทีมชาติไทยซึ่งไปเจอกับจีน ทีมชาติเวียดนามนะครับจะพบกับทีมชาติโครเอเชียชุดU23 ปีส่วนทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติจีนในศึกฟุตบอลดูไบคัพ 2022 ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในเดือนมีนาคมนี้ เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าแฟนบอลเหงียนนะฮะเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างกับทัพช้างศึกของเราที่สลับกันไปเจอจีนและโครเอเชียนะครับ เริ่มที่คอมเมนต์ที่ 1 ยินดีกับจีน U23 ปีที่หลีกเลี่ยงเจอกับเวียดนาม เจอไทยก็เหมือนเจอเวียดนาม ไม่รู้จะทำยังไงกับเยาวชนจีนแต่ไม่คิดว่าไทย U23 ปีจะแข็งแกร่งนะ ถ้าจีนแพ้ก็ยุบทีมเลยจะดีกว่า จีนแอบดีใจที่ได้เจอไทย โอเคดูเหมือนว่าไทยแลนด์ U23 เอเชียเพิ่งจะชนะมองโกเลียเมื่อไม่นานมานี้แต่ก็อย่าลืมขอบคุณชัยชนะของเราด้วยที่ช่วยให้ไทยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเอเชีย U23 ปีไปได้ไทย U23 ปีก็โชคดีเช่นกัน ยอดเยี่ยมมากไม่ได้เล่นกับทีมยุโรปและโครเอเชีย ฉันขอแสดงความยินดีกับเวียดนามอีกครั้งที่จะได้เจอกับทีมที่แข็งแกร่งจริงๆ โครเอเชียเคยเป็นรองแชมป์ WC 2018 นี่เป็นข่าวดีสำหรับ U23 ปีเวียดนามที่จะได้กระชับมิตรกับทีมระดับโลกโดยปกติฉันเผชิญพวกเขาไปที่ไมดิน ฉันไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะยอมรับ ไม่เป็นไรที่จะลองทีม U23 ปีของรองแชมป์ฟุตบอลโลก อะไรจะดีไปกว่าการเล่นกับทีมระดับโลก มันไม่ง่ายที่จะสู้กับเวียดนาม คุณต้องเล่นกับทีมที่ดีกว่าคุณเพื่อเรียนรู้ มีความสุข นี่เป็นโอกาสที่ดี การเล่นกับทีมอย่างโครเอเชียเป็นประสบการณ์ที่จะพัฒนาตัวเอง โชคดีมากสำหรับทีมจีน ทำไมพี่น้องจีนถึงกลัวแพ้เวียดนามขนาดนี้นะ คิดเหมือนกันกับพวกคุณนั่นแหละสหพันธ์ฟุตบอลจีนกลัวว่าถ้าทีมชุดU23 ปีของพวกเขาแพ้เวียดนามอีกครั้งในครั้งนี้แล้ว ทีมชุดนี้ของพวกเขาก็จะกลัวเวียดนาม และจะทำให้พบกับความพ่ายแพ้ยาวนานยิ่งขึ้น ทีมไหนก็ได้ให้ผู้เล่นอายุน้อยได้ขัดเกลาประสบการณ์และจิตวิทยา คาดว่าเวียดนามจะเข้าชิงอันดับที่ 5 การเล่นกับโครเอเชียไม่ได้เกี่ยวกับการแพ้เหมือนกับทีมจีนหรือไทย นี่คือทีมระดับโลก และเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับทีมชาติเวียดนามในการแข่งขัน ยินดีกับเวียดนามที่มีโอกาสเจอโครเอเชีย เป็นเกียรติที่ได้เล่นกับทีมเยาวชนที่มีระบบฟุตบอลของยุโรปที่ดี หวังอย่างน้อย1แต้มเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกวางไว้ที่โซนด้านล่างของตาราง เป็นโชคดีสำหรับจีนนะ ชุดU23 ปี ความกลัวของจีนที่จะพบกับU21 ปีของเวียดนามเป็นเรื่องจริงหรือ นี่คือคอมเมนต์บางส่วนนะครับ โอ้โห ได้อ่านแล้วก็ พูดไม่ออกเหมือนกันนะครับ ให้แฟนๆตัดสินกันเอาเองแล้วกันนะครับ และแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับข่าวเช้านี้นะครับ